ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
หนึ่ง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีการ์ดไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอยู่กับ deck โรโรวานะครับ Vanguard ใบใหม่จากบล็อก dcp ศูนย์ ห้า นะครับ โดยโรโรวานั้นมีความสามารถ Act Vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn soul blast หนึ่งใบนะครับ Call Plant Plant Token สามใบลงช่อง rear guard นะครับผม โดย Plant Token ก็จะเป็นใบนี้นะครับผม เป็น unit เกรดศูนย์มีความสามารถ boost พลังโจมตี ห้าพัน มีหนึ่ง critical นะครับ และนอกจากนี้โรโรวาก็ยังมีอีกหนึ่งความสามารถนะครับ นั่นคือเมื่อ unit นี้ถูกโจมตีนะครับ ในช่อง vanguard unit นี้สามารถเลือก retire Plant Token นะครับหนึ่งใบหรือมากกว่า และ unit นี้ก็จะได้บวกพลัง ห้าพัน ต่อจำนวนโทเค็นที่ retire ไปนะครับ เรียกได้ว่าเป็น vanguard สายตั้งรับนะครับผม เพราะว่าความสามารถข้างล่างเนี่ยมันไม่ได้ตีหนึ่งครั้งต่อ turn นะ สมมติอีกฝ่ายแบบมี wave แบบปอแปะเหมือนแมกโนเลียเนี่ยตีขอ ห้าพัน ขอ ห้าพัน ผมก็ retire token ได้เลยนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์บนก็ call มาแล้วสั่งว่าอ่ะ retire หนึ่ง retire สองโจมตีครั้งสามก็ retire สามอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ป้องกันได้แบบชิวๆแบบไม่เสียมือเลยนะครับผม เอาละครับ ต่อไปเราก็จะมาดู deck list ของ deck นี้กันครับผม ไปกันเลย เอาละครับ เราจะมาดู list deck ของ deck โรโรวากันนะครับผม โดยอันดับแรกก็จะเริ่มที่ ride line นะ ride line ก็จะเป็น ride line โรโรวานะครับ จะเป็น ride line ที่ดีที่สุด เพราะว่ามันจะทำให้เราได้โทเค็นฟรีนะครับ ได้ plant token ฟรี ต่อมาครับของใน deck ก็จะมีโรโรวาเกรดสามนะครับ ใส่สามใบ ต่อไปก็จะเป็น Impulse Dragon นะครับ Inlet Pulse Dragon นะครับ ใส่มาสี่ใบนะ เพราะว่า deck นี้เป็น deck สี่ wave นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็น Set Order นะครับ เป็นของที่ขาดไม่ได้เลย สายตาอันมุ่งมั่นคู่นั้นนะครับผม โอ้โห ชื่อแบบเหมือนไม่ใช่ชื่อการ์ดเวทนะครับ ก็จะมีความสามารถนะครับ ถ้า vanguard ของคุณมีโรโรวาในชื่อการ์ด counter blast หนึ่ง retire rear guard คุณหนึ่งใบเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ auto เมื่อการ์ดใบนี้เข้า order zone คุณ ค้นหาการ์ดที่มีลาดิลีน่าในชื่อการ์ดจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ แสดงและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือแล้วก็สับกองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ความสามารถ call ใน order zone นะครับ ใน turn คุณถ้า vanguard ของคุณมีโรโรวานะครับ ในชื่อการ์ด token unit แถวหลังทั้งหมดบวก ห้าพัน นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ plant token หรือโทเค็นอื่นๆเนี่ยบวก ห้าพัน เนี่ย เพราะว่า deck นี้เป็น deck token นะ จะทำให้ deck นี้มีพลังนะครับผม ต่อมาครับก็จะมี ลาดิลิน่านะครับผมเป็นการ์ดตีใบสำคัญของ deck นี้นะครับ ความสามารถ act นะครับ ช่อง rear guard ถ้าคุณไม่มีโมโมเค token counter blast หนึ่ง call โมโมเคโทเค็นหนึ่งใบลงช่อง rear guard นะครับอ่าโมโมเคใบโทเค็นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายความสามารถมัน อ่าเรามาต่อที่ลาดิลิน่าต่อเลย ความสามารถอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Glitter Rorowa นะครับ Glitter Rorowa เนี่ยก็คือจัด vanguard ของเราเนี่ยต้องเป็นติดชื่อโรโรวาแล้วก็มีความสามารถ glitter ด้วยนะครับ ไม่งั้นความสามารถในช่องเขียวเนี่ยจะไม่สามารถทำงานได้นะครับผม อืม ความสามารถอันนี้ก็จะคือ auto ช่วง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ soul blast หนึ่งเลือก token unit ของคุณที่อยู่ในแนวตั้งเดียวกับ unit นี้หนึ่งใบนะครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของ unit ที่เลือกนะครับผม ก็จะเป็นตัวเสริมพลังเล่น combo กันอย่างนี้นะกับโทเค็นใบนี้อ่าต่อมาก็จะมา เอฟเฟกของโทเค็นโมโมเคนะครับผม ความสามารถ act นะครับ retire rear guard ใบอื่นของคุณหนึ่งใบหรือมากกว่า unit นี้บวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่ถูก retire ไปนะครับ จนจบ turn แล้วก็ Glitter Rorowa นะครับ ความสามารถ call ถ้าคุณมี unit ที่มีคำว่าลาดิลีน่าในชื่อการ์ดในแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ unit นี้จะสามารถโจมตีจากแถวหลังได้นะครับผม เรียกว่าเล่นกันเป็น combo สามใบอย่างนี้เลยนะครับ การ์ดสามใบนี้ก็จะเป็น combo หลักของ deck นี้นะครับผม แต่ว่าเล่นยังไงเดี๋ยวเราก็ค่อยดูทีหลังนะครับ ไปต่อไปครับ เกรดสองนะครับ สัตว์เขาแห่งมนไพรอามาดินะครับผม ก็ใส่มาเพราะว่า deck นี้เนี่ยมันขาด soul นะผมรู้สึกว่ามัน deck ที่ใช้ soul เยอะก็แล้วต้องการพลังด้วย แล้วอยู่ในนี้มันก็จะสามารถให้ความพลังได้นะครับ โดยเมื่อมันเห็นการ์ดแถวหลังตีนะครับ counter blast หนึ่งนำอยู่ในนี้เข้า soul และ unit นั้นบวกหนึ่งหมื่นนะครับ ก็คือเมื่อไอตัวนี้ตีไอตัวนี้ก็จะ counter blast หนึ่งเอาเข้า soul นะครับ แล้วอยู่นี้บวกหมื่นนะครับ ก็จะได้ทั้งพลังทั้ง soul นะครับผม แต่ว่ามันจะเปลือง counter blast ไปหน่อยนะ ถ้าใครไม่อยากเปลือง counter blast ก็แนะนำก็จะให้ใช้เป็น เสือดาวใบนี้นะครับ ง่ายๆโง่ๆเลย retire ใบนี้บวกหมื่นเรื่องหนึ่งตัวบวกหมื่นนะครับ ก็จะ ง่ายกว่า แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากใช้ soul อะ soul มันใช้เยอะก็เลยว่าเออเอามาเผื่อไว้สักสองใบมาเติม soul นะครับผม ต่อมานะครับ เกรดสองนะครับมอดเกิลผู้ชั่วร้ายเมเปิลนะครับผม ความสามารถ auto drop zone นะครับ เมื่อ vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าของคุณลงสนามใน ride phase นะครับ ถ้าคุณไม่มี unit ที่คำว่าเมเปิลในชื่อการ์ด call unit นี้ลงช่อง rear guard นะครับ ความสามารถข้างล่างนี้ผมจะไม่พูดเนาะเพราะว่ามันเอาไว้เล่นกับ Glitter เทเทรียนะครับผมที่เป็นสีเหลืองเนาะเอาใส่มาหนึ่งใบนะครับ เอามาทิ้งแล้วก็เมื่อ ride เป็นโรไวเนี่ยก็จะโดดมาได้นะครับผม ก็มันการ์ดทิ้งแล้วก็มันการ์ด unit โดดนะครับ เวลาเราไม่มียูนง unit เนาะ ใส่มาใบหนึ่ง แล้วก็ต่อมานะครับ Stepping Kirk Savior นะครับ ใส่มาสี่ใบนะการ์ดใบนี้ เมื่อลงสนามก็จะสามารถ call Pen Token ได้หนึ่งใบนะ ก็เอามาเติมโทเค็นฟรีๆไป แล้วก็ใบต่อไปนะครับ สาวงามผู้ดึงปลอกแขนเสื้อนะครับ ใส่มาสองใบนะ เพราะว่า ช่วงนี้ผมคิดว่าเอวาน่าจะระบาด แล้วมันจะบายใบนี้ของเราทิ้งนะครับผม เราจำเป็นต้องมีใบนี้เล่นอยู่บนสนามนะ ก็เลยใส่มาสองใบเพื่อดึงมาจาก bind zone กลับมานะครับผม ต่อมานะครับ การ์ดชุบชีวิตของเรา ควบแน่นร่างวิญญาณนะครับ soul blast หนึ่งชุบหนึ่งตัวบวกห้าพันก็เอามาชุบใบนี้นี่แหละ เพราะมันเป็น key หลักของ deck พี จี ครับ ใส่มาสี่ใบนะครับผม อือฮึ แล้วต่อมานะครับ Heal Trigger นะ Heal Trigger เนี่ยผมจะใส่เป็น Heal ธรรมดาสอง Heal Text กันคิสองนะครับผม แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแบบ เอ้ย เจอคนเล่น wave เยอะก็อาจจะใส่เป็น Heal Wave นะครับผม ส่วนตัวที่ใส่เป็น Heal Text กันคีเยอะเนี่ยเพราะว่าคือเพื่อนผมมันเล่นเหลืองนะ มันเล่น Phantom แล้วมันเล่นเอวาซึ่ง มีคีนะครับผมก็เลยใส่แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวต้องรอดูกันว่า คลิกหรือว่า wave จะเยอะกว่ากันนะ ไม่งั้นจะได้เปลี่ยนนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละท่านนะว่าจะ คิดว่าจะเจอ deck ไหนเยอะก็ใส่ Heal Text ใบนั้นนะครับผม เดี๋ยวมาครับ Over Trigger นะครับหนึ่งใบ ต่อมาครับ Draw Trigger นะครับ ใส่มาสามใบนะเป็น Draw Text ต่อมาก็ Critical Trigger นะครับผมแปดใบนะจะเป็น Key Text สี่ แล้วก็ Key ธรรมดาสี่นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นของ deck นี้กันเลยครับผม ไปกันเลย เอาละครับ เราก็จะมาดู combo ของ deck deck นี้นะครับผม ก็สมมติว่าเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบครับ ride เกรดหนึ่ง ทีนี้เมื่อตัวเกรดหนึ่งเนี่ยมัน ride ทับตัวเกรดศูนย์ตัวนี้นะครับ จะ call Plant token นะครับหนึ่งใบลงมา นี่เสร็จแล้วก็ผ่าน turn ครับ ถ้า turn อีกฝ่ายเขาจะตีเราหนึ่งโป้งนะครับผม โอ้ยฮิว อ่าเสร็จแล้วเข้า turn เรานะครับปึ๊บ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบครับ ผมทิ้ง พี จี ไปเลย ride เกรดสองนะครับ retire หนึ่งใบนะ call Plant token สองใบนะครับผม ชึบชึบ แล้วก็ deck deck นี้เนี่ยมันมีความสามารถที่ดีตรงที่ว่ามันสามารถบุกได้ในแต่ตอนเกรดสองนะ แต่ว่า อืม ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะบางทีมันจะทำให้เราแบบไม่มีของบุกตาหน้านะ แต่ว่า มันเป็นแบบถ้าคุณมั่นใจก็บุกได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูกันอันดับแรกก็ต้องมีอาดิเลน่าก่อนนะหนึ่ง counter blast นะครับ call โมโมเคออกมา เสร็จแล้วช่องนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ call ก็จะเป็นตัว เกรดสองใบนี้นะครับผม เอ้ยไม่ใช่หยิบผิด นี่ใบนี้ใบนี้เมเปิลนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่เสียคอเยอะนะ เพราะว่าถ้าหากตัวนี้โดนตีเป็นตัวกักเต็ม turn หน้านะครับ หรือว่าเรามาเสร็จเนี่ยก็มันก็จะสามารถชุบชีวิตกลับมาได้ในตอน ride เกรดสามนะครับผมอ่าอ่ะสมมตินี่คือ full combo เรานะครับอันดับแรกก็ใช้ตัวนี้ก่อนเอา retire สองใบชุบบวกไปหมื่นนะครับ อันนี้ก็ตีหมื่นหนึ่งอันนี้ก็ตีหมื่นหนึ่งได้เช็คครับ โชว์ได้อุ้ยได้ดอบวกพลังไปนี้ไปอีกหมื่นนะครับจั่วหนึ่งอันนี้ก็ตีสองหมื่นห้าแล้วตีไปเสร็จแล้วใบนี้ก็ตีครับปุ๊บ soul blast หนึ่งครับ เลือกใบนี้บวกไปอีกสองหมื่นห้านะเป็นสามหมื่นห้านะครับผมอ่าก็จะเป็น full combo ของตอนเกรดสองของ deck นี้นะครับอ่าโอเคเอากลับไปโชว์เสร็จแล้วก็กลับนะครับ อันนี้ก็กลับมาก่อนแต่ส่วนมากนิสัยผมจะไม่ค่อยเน้นบุกตอนเกรดสองนะครับ แบบไม่ได้มือป๊อกอะไรอย่างนั้นนะครับ หรือว่าไม่มีลาดิลีน่าสองใบแนะนำว่าต้องมีลาดิลาดิลีน่าสองใบในมือนะ เพราะมีโอกาสตอนที่ฝ่ายเกรดสองเนี่ยเขาจะตีลาดิลีน่าเราเพื่อกัก dam แล้วเราก็จะตีด้วยโทเค็นของเราใบนี้ไม่ได้นะครับโมโมกเราก็จะตีไม่ได้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นใครจะบุกก็คิดดีๆนะครับผมอ่าสมมติเราตีแค่นี้เราได้ออกมาเป็น draw นะครับผมอ่าก็จะจบ turn อย่างนี้ครับถึง turn อีกฝ่ายนะครับ ก็จะตีเรามาเจ็บอีกหนึ่ง dam ครับเอออ่าเสร็จแล้วเราก็จั่วการ์ดนะครับ ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบนะครับ ทิ้งใบนี้ ride เกรดสามอืม อันนี้เราก็จะสอนวิธีบุกตอนเกรดสามนะครับผม ก็อันดับแรกต้องมีสอง dam ก่อนเนาะก็ใช้ใบนี้ชุบ set order รัฐบาลหนึ่งครับ หาลาเดลีน่านะครับผม อ่าใบนี้เอ้ย retire ด้วย ชุบลืม retire อ่า retire cost มันคือ counter blast หนึ่ง retire rear guard หนึ่งใบนะครับผม ถึงจะเล่นได้อ่ะอ่าฮะลาดิลีน่ามาแล้ว เสร็จแล้วทีนี้แถวหลังเราก็จะบวกห้าพันนะ แถวหลังที่เป็นโทเค็นนะครับผม แล้ว call เกรดสองใบนี้ครับ counter blast หนึ่งครับอือฮึเอาโมโมอ่า เสร็จแล้วทีนี้ อันนี้ด้วยความว่าผมมี persona นะผมก็จะไม่อยากบุกมากเท่าไหร่นะครับผม ก็จะลง อันนี้ soul blast หนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมจะเก็บ soul blast ไว้ลาดิลิน่านะก็จะคอยนี้ออกมา เรียกโทเค็นนะครับ อืมอาจจะลงประมาณนี้เลย อันนี้ตีครับ ตัวนี้เป็นหมื่นเนาะหมื่นแปดตีชุบ อันนี้หมื่นสองหมื่นสามนะครับผม ตี twin drive first check second check นะครับ อ่า ไม่มี trigger เสร็จแล้วก็ใบนี้ตีนะครับ ปุ๊บ เอ่อหมื่นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้พลังเพิ่มก็ retire สองตัวนี้ไป แล้วก็ ใช้ความสามารถ van นะ soul blast หนึ่ง call กลับมานะครับผม ก็จะได้ wave เหมือนเดิม และพลังแรงด้วย อันนี้ก็จะตีไปหมื่น อันนี้ตีครับ soul blast หนึ่งนะครับ ก็กลายเป็นสองหมื่นนะ ถ้าลงประมาณนี้ในช่วงเกรดสามนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้พลังมากกว่านี้นะครับผม อืมย้อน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  field มันก็จะ อ่ะ อันนี้ตายังไงย้อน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  อ่ะตอนแรกอยู่อย่างนี้เนาะ เราเล่นใบนี้ retire หนึ่งตัวนะครับ เรา call ลาดิลีน่าเพื่อมีใบนี้นะ ชึบ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ตัวนี้ retire ปุ๊บบวกไป ห้าพันนะ เสร็จแล้วก็กด van ชุบปุ๊บ อืมอืมอืม ในช่องนี้เราก็จะ call ยุงนะครับผม อิมเลตเพาดากอนลงมานะครับ แต่ว่าถ้าใครมีสาม dam เนี่ย ก็แนะนำว่าให้ call เป็นใบนี้นะ มันก็จะคืน soul แล้วก็ใบนี้ก็จะบวกอีกหนึ่งหมื่นนะครับผม แต่ถ้า dam ไม่มีแล้วเราอยากได้หรือเราอยากได้การจั่วการ์ดนะ ก็จะ call เป็นยุงนะครับ ทับไปเลย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับบูตีบูตี อันนี้บวกไป ห้าพัน จาก retire token หนึ่งใบ แล้วบวก ห้าพัน จากนี้ก็เป็น หมื่นห้าพัน นะครับผมตีป้ายแล้วนี่ตีปุ๊บ soul blast หนึ่งบวกไปอีก หมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน โดยที่ยังไม่เพอนะครับ แล้วพอจบ turn อันนี้ก็จะวิ่งเข้า soul นะเพราะเราตีสี่ wave แล้ว แล้วก็จั่วหนึ่งชุบ อ่า ก็จะเป็นอัน จบ combo ของ deck deck นี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นได้ ยืดหยุ่นอยู่นะ เพราะว่าช่องนี้มันแบบอยากเล่นอะไรก็ได้ จะเอาเป็น โทเค็นตีเพียวๆก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากเสียมือ หรืออยากได้มือก็ ใช้ยุง dam เหลือก็ใช้เป็น อ่ะตัวเม่นหายแป๊บหนึ่งนะ หาเม่นก่อน หายไปไหนละอ๋อนี่ไงน้องเม่น อ่า ก็ใช้เป็นเม่นมาแทนได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีคือลาดิลีน่าในช่องเดียวกับในแถวตั้งเดียวกับโฮโมเคนะครับ ที่จะเป็น สิ่งสำคัญของ deck นี้นะครับ เอาละครับ ใครที่เล่นโลโลวานะครับ ก็คิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับผม ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็น deck ที่เอาไปเล่นสนุกได้นะครับผม แต่ว่าแข่งนี่ยัง ก้ำกึ่งอยู่นะ แข่งยังก้ำกึ่ง เพราะรู้สึกว่ามันแบบมี deck ที่โดนแรงๆกว่านี้ได้นะครับทำให้เราอาจจะ พ่ายแพ้ได้นะครับผม แต่ว่ามัน deck ที่เล่นแล้วสนุกดีนะครับในความคิด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม